แต่แล้วดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับมีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ชุดที่2นะครับ แล้วก็ชุดที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่1นะครับเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่ drop นิดนึงนะครับแต่ได้อยากให้ทุกด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องไม่หลงสองขั้วครับ รักและเห็นคุณค่าตนเองแล้วศีลห้าบริสุทธิ์แล้วจะดีเองนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ชุดที่2มานะครับเป็นยังไงบ้างนะครับโดยรวมใช่ไหม โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่ไปที่สุดของ work มากพอตัวเช่นเดียวกันนะครับขอเพียงแค่คุณรู้จักทำตัวให้น่ารักต่อผู้ใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับศึกษาบริบทของเป้าหมายให้เป็นครับแล้วก็หนักในเป้าหมายตัวเองนิดนึงและจะดีเองนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่3มากนะครับเป็นไงบ้างเนาะโดยรวมใช่ไหมครับโดยรวมมันก็มีที่ไปสู่ work มากสุดเช่นเดียวกันนะครับขอเพียงให้คุณพูดจาดีหน่อยครับทำอะไรรอบคอบนิ่งๆแล้วขยันหน่อยครับแล้วจะดีเองนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับจริงๆลงชุดไพ่นะครับระหว่างชุด1 2 3นี่ นะครับอาจารย์ขออนุญาตตีไปที่ ชุดที่3เด่นสุดนะครับเพราะอัตราไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงรายการโปรดกดเป็นฝาเชียร์ด้วยครับและใครยังไม่กดติดตามที่จะก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับได้ละครับผมอาจารย์ที่ต้องเจอกับวันนี้ สวัสดีครับ